สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลี้ยงหมูทุกคนที่เข้ามารับชมช่องน้องตาอู๊ดอู๊ดวันนี้น้องตาจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูลูกหมูสิบสี่ตัว ที่จะต้องส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจองไว้ตั้งแต่ลูกหมูยังไม่เกิดที่ ตอนนี้ลูกหมูครบกำหนดที่จะส่งลูกค้าแล้วพรุ่งนี้นะคะนัดวันเสาร์พรุ่งนี้จะไปส่งลูกค้าถึงบ้านนะคะ ปกติแล้วเราจะไม่ส่งลูกหมูให้ลูกค้าลูกค้าต้องมารับเองที่บ้าน แต่ว่าชุดนี้ที่ไปส่งนี่คือลูกค้าประจำลูกค้าพอดีไม่มีรถมารับ เราก็เลยอาสาไปส่งให้แล้วก็ระยะทาง ที่บ้านลูกค้ากับบ้านเรานี้ไม่ไกลมาก เราก็เลยรับส่งให้ฟรีและลูกค้าก็ซื้อกับเราไล่รอบเร็วลูกค้าอ่าชอบในลูกหมูเราลูกหมูเราสวยอ่าสุขภาพดี แล้วก็วัคซีนครบ ลูกค้าค่อยเราทำวัคซีนให้สามตัวนะคะ ลูกหมูล็อตนี้นี่เราทำวัคซีนปอด วัคซีนอะฮิวา แล้วก็พิษสุนัขบ้าเทียมครบแล้ว แล้วก็กินอาหารเก่งมาก ตอนนี้อาหารหมดไปนี่เราห้าซอบว่าแล้วนะคะ ลูกหมูกินเก่งมากเลย แล้วทุกๆวันเนี่ยอ่าเราจะทำการล้างโคกให้สะอาดโกยขี้หมดนะคะ ขี้นี่เราจะโกยใส่ถังแล้วก็นำไปใส่ต้นปาล์มนะคะ เป็นปุ๋ยต่อไปแล้ว นี่ตอนนี้ก็คือทำการล้างโคกนะคะ รุ่นนี้ลูกหมูซนมากชอบเล่นน้ำ อ่ะ เราล้างโคกเสร็จเราก็ต้องทู่ค่ะ คัดให้เรียบร้อย คัดให้สะอาด เพราะว่าบางทีลูกหมูจะลื่นนะคะ ถ้าเราไม่คัดมั่ง นี่คือคัดทุกวันเลยค่ะ วันละครั้ง ทุกเช้าเราจะมาล้างโคก วันนี้ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ จนกว่าจะส่งลูกค้า คือโคกนี้ก่อนที่เราจะเอาลูกหมูลงนี่เราจะทำการฆ่าเชื้อให้หมดนะคะ เราฆ่าเชื้อล้างโคกทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ถึงจะเอาลูกหมูลงไปได้ ตอนนี้เราก็คัดนะคะ เราต้องรีบๆสักนิดนะคะ เพราะว่าบางทีลูกหมูมันเดี๋ยวดูดน้ำสกปรกเข้าไปเดี๋ยวมันขี้ไม่ได้ แต่ของเรานี่รับประกันเลยว่าลูกหมูจะไม่ขี้รั่วเลยนะคะ ลูกหมูเรา จะขี้สวย พอคัดเสร็จ พอคัดเสร็จเราก็เดี๋ยวก็ล้างโต๊ะนะคะ กระชิดน้ำล้างโต๊ะ ค่ะ นี่เลยเรากระชิดน้ำล้างให้สะอาดนะคะ ทีนี้ ล้างให้สะอาดเลยอย่าให้ลูกหมูมันดูดน้ำสกปรกเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราล้างทุกวัน ปกติเราล้างทุกวันนี่น้ำก็ไม่ไม่สกปรกอยู่แล้ว เราต้องล้างทำวันนี้เป็นประจำทุกวันนะคะทุกเช้า โคกนี่ที่นี่จะสะอาดมาก ก่อนส่งลูกหมูหนึ่งวันเนี่ยเราจะมาทำการล้างรถฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย ทิ้งน้ำยาฆ่าเชื้อไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ล้างออกให้สะอาด ตากรถให้แห้งก่อนที่จะเอาลูกหมูขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องตาอู๊ดอู๊ดจะมาอัปเดตการส่งลูกหมูให้ลูกค้าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องตาอู๊ดอู๊ดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ